วันนี้นะคะหวาจะพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนผ่านเนื้อเพลงกันค่ะ เรียนภาษาอิตาเลียนแบบสนุกสนานนะคะ และไม่ต้องเครียดมาก ต้องฟังเพลง และดูที่เนื้อเพลงก็จะช่วยให้เราเรียนภาษาอิตาเลียนไปด้วยค่ะ เพลงนี้นะคะ ชื่อเพลง Parla con me นะคะ คนที่ร้องเพลงนี้ไว้ ถ้าหวาพูดไปรับรองคนอิตาลีรู้จักกันทุกคนเลยค่ะ เขาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ เอรอส รามาซอตติ นั่นเองนะคะ คนนี้ร้องเพลงเพราะไว้หลายเพลงมากๆเลยนะคะ เนื้อเพลงนะคะที่น่าสนใจที่หวาหยิบยกมาเพื่อที่จะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ ก็คือ Non si uccide un dolore anestetizzando il cuore นะคะ ตัวนี้ non si uccide หมายถึงไม่สามารถที่จะฆ่านะคะ si uccide คำว่า uccide คำนี้เป็นคำกริยานะคะ มาจากคำว่า uccidere หมายถึงฆ่า si uccide ใช้แบบ impersonale ก็คือไม่ได้ระบุว่าใครนั่นเองนะคะ คือถ้ามันไม่สามารถที่จะฆ่า ฆ่าอะไรคะ un dolore dolore ก็คือความเจ็บปวดนะคะ เขาก็เลยตอบว่า anestetizzando หมายถึงการทำให้มันชานะคะ อันนี้ใช้ฟอร์มแบบ gerundio presente นะคะ จริงๆแล้วคำกริยาเต็มถ้าเป็นแบบ infinito ของเขาก็คือ anestetizzare นั่นเองนะคะ anestetizzare โอเคเนาะ แต่อันนี้ใช้แบบ gerundio ก็จะมีแบบ ando ลงท้ายนั่นเองเนาะ ก็คือทำให้มันชา อะไรคะ ทำอะไรให้มันชาคะ ทำให้ il cuore ก็คือหัวใจนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันไม่สามารถที่จะฆ่าความเจ็บปวดเข้าไปได้นะคะ ก็ทำให้หัวใจมันเย็นชานั่นเองนะคะ โอเค เขาบอกอะไรต่อไปคะ ก็คือเขาบอกว่า C'è una cosa, c'è una cosa che invece puoi fare se vuoi, se vuoi, se vuoi ก็คือคำว่า c'è พวกเราเรียนมาแล้วใช่ไหม C'è ก็คือมันต้องมี มีอะไรคะ C'è una cosa มันต้องมีอะไรสักอย่าง che invece puoi fare ซึ่งมันสามารถทำได้นะคะ se vuoi, se vuoi, se vuoi นะคะ ก็คือถ้าเธอต้องการ ถ้าเธอต้องการ ถ้าเธอต้องการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันค่ะอีกสักนิดนึง Allora ตรงนี้นะคะ ก็คือมันมีคำว่า parla con me นะคะ แล้วเห็นคำว่า parla มันมาจากคำกริยา parlare ใช่ไหมคะ Parlare ตัวนี้นะคะ ทั้งๆที่เป็นการบอก tu คนข้างหน้า แต่ใช้คำว่า parla, parla con me ใช้ฟอร์ม imperativo นะคะ ก็คือฟอร์มแบบคำสั่งนั่นเองใช่ไหมคะ บุรุษที่ 2 กับกริยา are จะลงท้ายด้วย r นะคะ ก็คือ parla, parla con me ก็คือพูด เธอพูดมากับฉันนี่ พูดกับฉันเลย แล้วก็มีคำว่า parlami di te นะคะ คำว่า parlami เราจะเห็นฟอร์มนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นฟอร์ม imperativo แต่พ่วงท้ายด้วย pronome mi ก็คือเป็นการบอกว่าพูด พูดมาให้ฉันฟังเนี่ย ฉันเนี่ยเป็นกรรมในประโยคนะ ก็เลยเป็น mi ต่อท้ายนะคะ คือฉันรับฟังนั่นเองเนาะ di te ก็คือ parlami di te ก็คือพูดให้ฉันฟังเกี่ยวกับเธอนะคะ di te เนาะ Io ti ascolterò ฉันนะคะ ฉัน ti ascolterò คำว่า ascolterò มาจากคำกริยา ascoltare นะคะ ใช้ฟอร์มแบบ futuro semplice ก็คือ ascolterò ฉันจะฟังนะคะ ฉันจะฟังใครคะ ti กลายเป็นคำสรรพนามแบบกรรมตรงใช่ไหมคะ ก็เลยเอามาอยู่หน้าคำกริยา กลายเป็น ti นะคะ ti ascolterò ก็คือฉันจะฟังเธอนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฉันจะฟังเธอเนี่ยนะคะ เธอถูกฉันฟังเธอก็เลยกลายเป็นกรรม แต่ว่าอยู่ในรูปของ ti นะคะ ก็เอามาไว้ข้างหน้าคำกริยานั่นเองค่ะ Io ti ascolterò นะคะ ต่อไปค่ะ Allora เขาบอกว่า vorrei capire di più ใช่ไหมคะ Vorrei capire di più quel malessere dentro che hai tu หมายถึงฉันต้องการที่จะเข้าใจนะคะ Vorrei ก็คือฉันต้องการนะคะ ในฟอร์มของ condizionale presente นั่นเองนะคะ ต้องตามด้วยคำกริยาแบบรูปเต็มก็คือ capire เป็นคำกริยาในรูปของ infinito ใช่ไหมคะ Vorrei capire di più ก็คือฉันต้องการเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ Quel malessere นะคะ Quel ก็คืออันนั้น malessere เป็นคำนามนะคะคำนามเพศชาย il malessere หมายถึงความไม่สุขสบายนั่นเองนะ คือความอึดอัดเนาะ Quel malessere dentro che hai tu นะคะ ก็คือความไม่สุขสบายที่มันอยู่ข้างในที่ของเธอที่เธอมีนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ vorrei capire di più quel malessere dentro che hai tu หมายถึงฉันอยากเข้าใจให้มันมากขึ้นในความอึดอัดความไม่สุขสบายที่มันอยู่ข้างในของเธอนั่นเองนะคะ ที่เธอมีนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ บอกว่า parla con me ก็คือพูดกับฉันนะคะ Tu provaci almeno un po' ก็คือเธอพยายามหน่อยนะคะ Provarci ตัวนี้เป็นคำกริยาแบบ pronominale ก็คือมีคำสรรพนามห้อยท้ายนะคะ ซึ่งหมายถึงพยายามนั่นเองนะคะ Provarci ก็คือพยายามหน่อย Almeno un po' อย่างน้อยๆก็สักหน่อยก็ยังดีนั่นเองนะคะ Non ti giudicherò นะคะ Giudicherò ตัวนี้ก็เป็นฟอร์ม futuro อีกแล้วนะคะ คือมาจากคำกริยา giudicare นะคะ คือตัดสินนั่นเองเนาะเขาบอกว่า non ti giudicherò หมายถึงฉันจะไม่ตัดสินเธอนะคะ Giudicherò ใช้กับ io นะคะ อันนี้เป็นแบบ futuro semplice ธรรมดานั่นเองนะคะ โอเค ไปต่ออีกสักหน่อยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ประโยคนี้เขาบอกว่า perché una colpa se c'è non si può dare solo a te นะคะ หมายถึง เพราะว่าถ้ามันมีนะคะ เพราะถ้ามันมี colpa นี่หมายถึงความผิดนะคะ ถ้ามันมีความผิดสักอย่างเนี่ย se c'è ถ้ามันมีเนาะ non si può dare solo a te ก็คือมันไม่สามารถที่จะ ให้เธอคนเดียวนะ ก็คือมันมีความผิดอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่แต่ว่าเธอจะเป็นคนรับไปคนเดียวนั่นเองเนาะ โอเค ต่อค่ะ Parla con me ก็คือมาคุยกับฉัน มาพูดกับฉันนะคะ ก็คือ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า parla con me ก็คือมาพูดกับฉันนั่นเองนะคะ มา มีอะไรก็คือมาเล่าให้ฉันฟังประมาณนั้นเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในการเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนผ่านเนื้อเพลงนะคะ ฟังเพลงไปด้วยเราจะได้ไม่ต้องเครียดกันนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Ciao.